ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่มาเชียร์กันเต็มสนามวันนี้ก็เด็กทุกคนก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วว่าเรา เล่นในบ้านนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย นะเด็กครึ่งแรกเนี่ยเด็กจะเร่งเกมไปนิดนึง นะครับเพราะว่าต้องการอยากได้ประตูเร็วนะครับแต่ก็ต้อง ชื่นชมเวียดนาม นะครับที่มารับ ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ ก็ก่อนลงเราก็บอกกันแล้วว่า เราไปนวดเขาก่อน 75 นาทีนะครับต้องไม่เสียประตู นะครับ เกมโดยรวมก็เป็นที่น่าพอใจนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ 1-0 นะครับแต่ก็3แต้มแรกของกลุ่มนะครับเพราะว่า วันที่ 11 จริงๆแล้วทุกกลุ่มต้องเล่นกันนะครับนะก็ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะครับนะแต่ก็ทำตามเป้าหมายนะครับก็คงต้องดีนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเรามีโอกาสที่จะได้ประตูเนี่ย เยอะแต่ก็ประตูเขาก็ค่อนข้างเซฟเหมือนกันนะก็เหมือนกับเกมที่เล่นกับเกาหลีเหนือนะเราก็มีโอกาสยิงเยอะแต่มันไม่ได้ประตูนะครับฉะนั้นเราก็คงจะต้องทำการบ้านในเรื่องของเกมรุกนะฮะ อย่างที่บอกว่าเป้าหมายของเราต้องการ3แต้มนะครับเกมแรกหลายๆคนที่เป็นน้องใหม่ก็อาจจะมีการตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยนะครับ เจกับพวกกล้องนะครับก็ ถือว่า ยังทำได้ไม่ดีมากนักนะครับบางคนอาจจะคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับก็คงคิดว่ามุ้ยเองก็คง ต้องปรับนะครับสไตล์การเล่นนะครับคิดว่าก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ
Attack so much, but you couldn't score. Were you worried? Before you got the goal, before you have the score, were you worried? Did you think about a draw?
ไม่ได้คิดว่าจะเสมอนะครับวันนี้เพียงแต่ว่าจะได้ กี่ลูกนะครับวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะเสมอ นะครับเพราะว่าเราเล่นในบ้านนะเราไม่คิดว่าจะเสมอเพียงแต่ว่าเขามารับอย่างเดียวแล้วโต้ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเขามารับแล้วโต้ฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามให้ความกดดันไปตกที่เวียดนามนะครับเพราะว่า75นาทีเนี่ยเราบอกว่า 0-0 ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมี15นาทีสุดท้ายที่ต้องเปลี่ยนเกมอยู่นะครับฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย นะแน่นอนบางคนอาจจะคิดว่าใช้โอกาสเปลืองไปบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้3แต้มแล้วนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งแยกให้ชัดเจนเพราะว่าจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยนักเตะเวียดนามเองเขามีซีเกมอยู่หลายคนนะ วันนี้นะ เราคิดว่าการที่ไม่มีเจ นะครับ นะกับชุดใหญ่เนี่ยมีผลกระทบขนาดไหนนะครับซีเกมเองก็เป็นรุ่นของเขานะครับเราเองก็จะพยายาม ทำทุกวิถีทางให้ได้ผลสำเร็จทั้งซีเกมแล้วก็บอลโลกวันนี้เราได้3แต้มแล้วเนี่ยเราก็ใจชื้นแล้วใช่ไหมฉะนั้นตัวที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับถึงแม้ว่าเราก็คงไม่ประมาทนะเพราะว่าทุกทีมคัดบอลโลกเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ยากหมดแหละซึ่งเราไปเล่นนอกบ้านด้วยนะครับเราก็จะพยายามใช้ตัวที่เหลือ ที่มีอยู่แล้วก็ตัวที่เสริมเข้ามาอีก6คนนะครับ